สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ วันนี้นะคะน้ำส้มเอาแบบที่เรียบหรูนะคะ ดูดีนะคะมากๆมาให้นะคะ แต่ราคาบอกตอนนี้เลย 389 บาท 389 บาทค่ะ คืออยากจะระบายของมากนะคะ ตอนนี้ของเต็มบ้านไปหมดเลยนะคะ อยากจะระบายของมากนะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณแม่ได้ในราคาที่แบบน่ารักน่ารักนะคะ ของตัวนี้เสื้อตัวนี้ผ้าเป็นผ้าชีฟองนะคะ เป็นผ้าชีฟองลื่นๆสบายๆผิวนะคะ แต่ไม่มีซับในให้นะคะ ตัวนี้แขนยาวค่ะแม่ขาเป็นแขนแบบแขนยาวนะคะ แล้วก็ปลายแขนก็ประมาณเดี๋ยวคือที่ไม่ใส่ อันเนี้ยคืออยากให้ดูตรงคอก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นคอตั้งนะคะ อกตั้ง มันดูแบบ แล้วก็มีกระดุมให้2เม็ดนะคะ เวลาใส่ก็คือต้องปลดกระดุมตัวนี้ออกนะคะ จะสวมหัวใส่ได้ ข้างหลังจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณครึ่งสะโพกนะคะ หรือประมาณ 23 นิ้ว 23 นิ้วประมาณนั้น 23 24 นิ้วนะคะ อกนะคะ ตัวนี้เป็นอกเสื้อวัดได้นะคะ 44 นิ้ว ขอคนอกจริงไม่เกิน 40 41 42 ประมาณนั้นนะคะ ไม่เกิน 42 นะคะ ใส่ได้นะคะ แบบนี้แบบเรียบหรูดูดีมาก เป็นแขนยาวนะคะสำหรับใครที่อยากได้งานที่ค่อนข้างจะแบบดูเป็นทางการนิดนึง ตัวนี้ตอบโจทย์ ถามว่าทำไมมาถูก ทำไมให้ราคาถูก ตัวนี้ให้เท่าทุนเลยค่ะแม่ คือให้เท่าทุนเลย แล้วก็แบบว่าบวกค่าส่งไปแค่นิดเดียวนะคะ แล้วหนูออกค่าส่งนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยากจะ ทำลูกไม้อลังอลังขึ้นมาโชว์อีกแล้วนะคะ เดือนสิงหาคม ตอนนี้วันนี้น้ำส้มขอมาระบายเสื้อไปเวทเลยนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ วันนี้อัดคลิปนะ 4-5 คลิประบายเสื้อไปเวทเลย เพื่อจะไปลงลูกไม้แบบอลังอลัง แต่ว่ามันเป็นคนละกลุ่ม เป็นคนละกลุ่ม เป็นคนละประเภทกันเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าใครชอบตัวนี้สั่งตัวนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าเจอลูกไม้ตัวนั้นถูกใจ ค่อยรับนะคะ สำหรับลูกไม้ลายใหม่ล่าสุดของเราเนี่ยคือ แบบดีงามมาก เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ แต่ตัวนี้ก็ดีงามมากเช่นเดียวกัน แล้วก็ราคาถูกมาก 389 บาทนะคะ คือตรงข้างบนเนี้ยมันจะเป็นจีบๆแบบนี้นิดนึงนะคะ คออกตั้งนะคะ เป็นแขนยาวนะคะ แบบนี้คือเรียบร้อยนะคะ แบบค่อนข้างจะแบบเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มี2สี สีสวยทั้ง2สีเลยนะคะ สีแรกเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูนะคะ สีจริงจะไม่แจ่มไม่แป๊ดนะคะ สีจะแบบละมุนละมุนนัวๆนะคะ แล้วก็สีที่2เป็นสีฟ้าเขียวค่ะ สีประมาณหน้าจอประมาณตรงนี้นะคะ คุณแม่คะหน้าจอประมาณตรงนี้คือสีเขาจะแบบหม่นหม่นอมฟ้าอมเขียวอมเทานะคะ สีจะคือจะแบบลายจะเป็นลายแบบนี้ ลายแบบสีน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือลายสวยนะคะ มี2สีนะคะ เดี๋ยวคงไม่ได้เปลี่ยนให้ดูทั้ง2สีแล้วกันนะคะ อยากให้คลิปสั้นๆบ้าง 389 บาทนะคะ มีสีชมพูและสีฟ้านะคะ ฟ้าอย่างที่บอกจะเป็นฟ้าประมาณตรงนี้นะคะ แสงตรงนี้คือใช่เลย เขาจะเป็นสีฟ้าอมเขียวอมเทานะ เป็นสีแบบว่าดูสุภาพดูผู้ดีนะคะ ดูประมาณนี้นะคะ ด้านหลังไม่มีอะไรเรียบๆนะคะ ตัวนี้คือเน้นความเรียบง่ายเลยเรียบโก้เลยนะคะ มาก็มาเท่าทุนให้เท่าทุนเลย 389 เท่านั้นพอนะคะ คุณแม่คะมีอย่างละไม่กี่ตัวนะคะ อันนี้ขอระบายของเลย อันนี้บอกตรงๆนะคะ ว่าขายระบายเลยนะคะ 389 ค่ะ รหัสอยู่ด้านบนนะคะ โทรมาสั่งได้สีชมพูหรือสีฟ้าค่ะ คลิปนี้ เสร็จเร็วก่อน 5 นาที ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สีชมพูค่ะ หรือว่าสีฟ้า ใส่มาสวยนะคะ ใส่ออกมาแล้วประมาณนี้ค่ะ ดูดีมากนะคะ ดูแบบว่าใส่ไปทำงานได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ 2สีนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ